สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวสดภูมิภาคกับสำนักข่าว BMC TV ประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ รายงานข่าวโดยคุณประวัติ นิธิเตชะยศกุล
สื่อดี ชีวิตดี สังคมดีครับ มื้อนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่ครับ อำเภอพนาครับ ตำบลจานลาน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญครับ จะพาท่านผู้ชม <laughs> ครับ มาชมในชุมชนครับ มีครับประชาชนในอำเภอพนาได้กล่าวถึงครับ สจ.ติดดินครับ สจ.ติดดินท่านนั้นสิเป็นไผล่ะครับ มาเบิ่งครับ นี่ท่านพันตำรวจโทประกอบ รูปแก้ว นี่เป็น สจ.ขวัญใจในชุมชนครับ เพิ่นก็จะออกเบิ่งแยงครับ เยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่น้องประชาชน บ่ว่าสิไปท่งไฮ่ท่งนานี่ ถนนหนทาง ให้คำปรึกษา นี่ครับ คือพันตำรวจโทประกอบ รูปแก้ว ครับ บ่ว่าจะเป็นงานวัดงานวางานกีฬาก็ไปครับ ท่านผู้ชมครับ ยังมีอีกท่านหนึ่ง <laughs> ครับ มีอีกท่านหนึ่งก็เป็นท่าน สจ.นรินทร์ ถาพร นี่ก็เป็นขวัญใจในชุมชนอีกท่านหนึ่ง บ่ว่าจะไปดำไฮ่ดำนา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ไปเบิดครับ นี่ครับ ไปให้กำลังใจพี่น้อง บ่ว่าจะไปงานวัด งานวานี่ก็ไปครับ นำพาทางพระพุทธศาสนา นี่ครับ สจ.นรินทร์ ถาพร นี่ครับ ชาวตำบลจานลานมื้อนี้ก็ดีใจครับ ดีใจที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่นก็ได้ครับ ให้งบประมาณมาสร้างถนนเชื่อมระหว่างนะครับ บ้านจานลาน บ้านดอนหมูครับ ท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่ครับ ก็ดีใจหลายในชุมชนครับ มื้อนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ มีนางสาววันเพ็ญ ตั้งสกุลครับ เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมาเยียนมาเบิ่งครับ พร้อมบันทึกภาพครับ พี่น้องในชุมชน ผู้นำในชุมชน ต่างเพิ่นก็ขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหลายๆ ครับ ที่ได้ให้งบประมาณครับ มาสร้างถนนครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นสิ่งที่ดีมื้อนี้ครับ สำนักข่าวก็เอามาเล่าสู่ฟังเบิดเวลาครับ ขอขอบพระคุณผู้ติดตามรายการและชมครับ สวัสดีครับ